ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ กับการแนะนำตัวละครนะฮะ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำแม่งูนะครับ หรือว่า Kiyohime SP นั่นเองนะครับ ถามว่าตัวนี้เก่งยังไงนะครับ เป็นตัว damage ทางอ้อม ซึ่ง damage ทางอ้อมรู้ๆกันว่า จะ เป็น damage ที่ สามารถติด cri ได้โดยที่ค่า cri เนี่ยไม่จำเป็นต้องเต็มนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่า damage ทางอ้อมเนี่ยจะสามารถติด critical ได้ก็ต่อเมื่อค่าเกราะของอีกฝ่ายเป็น0นะครับ เพราะงั้นเนี่ย critical ของผมเลยไม่จำเป็นต้องอัพ เลยนะครับ หรือว่าใครจะเล่นสาย critical ก็ได้ นะครับ ได้หมดเลยนะฮะ มิตามะนะครับจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งหลักๆก็คือเขาจะเล่นแมวกวักกันเนาะ เพราะว่า มันได้ความถึกด้วยแล้วก็ได้ไฟ นะฮะ เน้นค่า speed เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเน้นเปิดก่อน เพื่อจะได้ จ้องฆ่าอีกฝ่ายนะฮะ โดยประมาณนี้คร่าวๆ เดี๋ยวไปดูที่รูปแบบ skill กันก่อนนะครับ ว่า skill เป็นยังไงบ้าง skill แรกนะครับ หลักๆเลยก็ แทบจะไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่มันจะพิเศษตรงที่เลเวล5นะครับ ตรงที่ว่า skill แรกนะฮะ ก็คือโจมตี1เป้าหมายนะครับ damage สูงสุดก็ 100% นะครับ แล้วก็จะ มอบพิษให้อีกฝ่ายนะครับ ตัวที่โดนโจมตี จะโดนพิษนะครับ 5 ขั้น นะฮะ แล้ว ถ้าเกิดว่าเราอัพเต็มเนี่ยนะครับ เป้าหมาย ที่โดนโจมตีเนี่ยจะถูกลดเกราะลง 50 หน่วย นะครับ จนจบการต่อสู้นะ แต่ว่ามันสามารถซ้อนทับได้ 10 ขั้น ซึ่งแปลว่าสูงสุดเนี่ยมันได้ถึง 500 นะครับ ถ้าอัพถึงเลเวล 5 แต่ถ้าเกิดว่าไม่อัพเนี่ย มันน่าจะได้ประมาณ 200 นะครับ ตามที่เขียนไว้ด้านบน นะฮะ แต่ถ้าเกิดอัพถึงเลเวล 5 ปุ๊บ มันจะได้ถึง 500 เลย นะฮะ ซึ่ง stack หนึ่งก็ 50 หน่วย ถือว่าค่อนข้างเยอะ นะฮะ ต่อไปนะครับ ไปดูที่ skill นี้กันบ้างนะครับ skill นี้เป็น skill ที่ใช้งานนะครับ แล้วก็มี passive อยู่ในตัว ซึ่ง skill นี้นะครับ จะทำการเสกงู จริงๆแล้ว skill นี้จะเป็น skill แรกที่เราจะใช้เลยใน turn แรกนะครับ เอาไว้เพ่งเล็งตัวละครหนึ่งตัวที่เราอยากจะฆ่า นะครับ สามารถใช้ได้1ครั้งนะครับ ก็คือเล็งเป้าหมายอีกฝ่าย1ตัวนะครับ ต่อให้มีแม่งูบนสนามกี่ตัวก็แล้วแต่ นะฮะ มันก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียว นะสำหรับ skill นี้ วิธีการก็คือเลือกเป้าหมาย1ตัวนะครับ แล้ว แม่งูเนี่ยจะอัญเชิญงูขึ้นมา เพื่อ จ้องนะครับ จ้องอาฆาตตัวนั้น ก็คืองูตัวนั้นเนี่ยที่ถูกอัญเชิญมาจะไม่ เขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายอัญเชิญที่ ที่ไม่สามารถฆ่าได้ นะครับมันจะหายไปเองเมื่อแม่งูตายหรือว่าเป้าหมายถูกทำลาย นะครับเป็น unit ที่เหมือนกับว่า ล่องหนอะ ไม่สามารถตกเป็นเป้าหมายได้ นะครับแล้วงูก็จะจ้องตีแต่ตัวนั้นตัวที่ถูกเพ่งเล็งไว้นะครับสมมุติเราเล็งตัวไหนไว้งูตัวที่อัญเชิญมาก็จะฆ่าแต่ตัวนั้นตัวเดียวจะตีแต่ตัวนั้นตัวเดียวนะครับ แล้วก็ เป้าหมายนะครับตัวที่ถูกสถานะอาฆาตก็คือตัวที่โดนงูตัวนั้นอัญเชิญลงมาฆ่านะครับตายจะทำการรักษา สถานะผิดปกติทั้งหมดนะครับของแม่งูณตอนนั้นเลยต่อให้โดนอะไรอยู่ก็แล้วแต่มันจะรักษาสถานะผิดปกติทั้งหมดออกแล้วก็ได้รับ stack 40% ของเป้าหมายตัวนั้น ถือว่าดีนะ 40% ก็คือแบบ stack ทั้งหมดเลยอะ 40% นะครับเยอะมากถ้าเกิดว่าเราเล็งตัวที่เก่งๆเราก็ได้ stack เยอะแม่งูก็จะแรงตาม นะครับ แล้วก็ passive นะครับ เมื่อ Kiyohime ได้รับ damage ถึง ชีวิตนะครับงูวิญญาณจะ กระโดดใส่ศัตรู ที่ถูก buff อาฆาตก็คือตัวที่ถูกเพ่งเล็ง นะฮะ แล้วก็ทำการตัดเลือด HP นะครับเท่ากับ damage ของ Hyo AP ที่ได้รับ แต่ว่าไม่เกิน 20% ของ HP เป้าหมายนะครับ หลังจากนั้นงูก็จะตาย หมายถึงว่างูจะหายไป นะฮะ ถ้าแม่งูตายงูก็หายไปด้วยแต่ว่าก่อนตายเนี่ยมันก็จะแบบไปตัดเลือดก่อน <laughs> ถือว่าเป็นแบบอะไรที่เป็นลูกเล่นดีนะผมว่านะครับ ในระหว่างที่งูอยู่ในสนามนะครับ damage ทั้งหมดที่ Kiyohime ได้รับจะลดลง 40% ซึ่งแปลว่าอึดขึ้นนะครับ จะอึดขึ้นมากๆซึ่งเดิมทีแล้วเราเล่นเป็นมิตามาเนี่ยจะได้เกาะเพิ่มอีก 30% นะครับ แต่พอเสกงูมาปุ๊บเนี่ยจะได้ความถึกขึ้นอีกนะครับ ถือว่าอึดมากๆนะสำหรับแม่งู นะฮะต่อไปนะครับ จะเป็น skill นี้นะฮะ skill นี้นะครับจะมีรูปแบบ skill 2แบบนะฮะ จะมี skill ที่ โจมตีนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อัพสูงสุด ถ้าอัพสูงสุดเลยจะได้ max limit ที่ 120% แล้วก็ 8 โอเค นะฮะเขาบอกว่า โจมตีนะครับศัตรู1ตัวนะครับ skill นี้นะ damage 70% เป็นจำนวน3ครั้ง นะฮะแต่ว่าถ้าสมมติเราอัพเต็มเนี่ยมันจะได้ damage 100ใช่ไหม โจมตี1ตัวสูงสุด3ครั้งแล้วกัน3ครั้งแล้วก็ 100% นะครับสูงสุดนะครับถ้าอัพเต็มแล้วก็มอบสถานะ ความมืดกลืนกิน ให้กับเป้าหมาย3ขั้นเป็นเวลา1 turn นะฮะเดี๋ยวความมืดกลืนกินเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าไอ้สถานะนี้คืออะไรนะครับแล้วก็หากวิญญาณงูกลับมาหาแม่งู SP แล้ว skill นี้จะเปลี่ยนเป็นอีก skill หนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเป็น skill นี้ นะฮะแต่ไปดูก่อนว่าไอ้สถานะไอ้ความมืดกลืนกินเนี่ยมันคืออะไรนะครับ สถานะความมืดกลืนกินนะครับก็คือสามารถซ้อนทับได้สูงสุด3ขั้นแล้วก็เมื่อได้รับการฟื้นฟูหรือการเร่งเกจเคลื่อนไหว ลดขั้นของ debuff ลง1ขั้น และการฟื้นฟู เร่งเกจการเคลื่อนไหวดังกล่าว ที่เป้าหมายได้รับนะครับจะไร้ผล ซึ่งมันแปลว่าตัวนั้นจะฮิวไม่ได้ จะเร่งเกจไม่ได้ นะครับถือว่าโหดมากๆแล้วก็เมื่อ debuff นี้ถูกใช้งานลด HP สูงสุดของศัตรูลง 8% ทับซ้อนได้ สูงสุดไม่เกิน 20% นะครับถือว่าค่อนข้างจะโหดมากๆเลย นะฮะ ถามว่าแบบเก่งไหมมันเป็นตัวที่เร่งไม่ได้ฮิวไม่ได้อะ คือเป็นตัวแบบตัดกำลังอีกฝ่าย1ตัวเลยได้เลยนะ ฮะ สำหรับต่อไปนะครับ ถ้าหากว่า skill นี้ skill แรกนะครับก็คือตอนที่มีงูอยู่หรือว่าตอนที่ยังไม่ใช้งูนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้งู ไปฆ่าอีกฝ่ายได้แล้วนะครับมันจะเปลี่ยนเป็น skill นี้นะครับ skill ที่3จะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่ง ก็คือ จะโจมตีนะครับโจมตีเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะเป็นโจมตีหมู่จากสมมุติว่าเราโจมตีไปนะครับแล้ว ทำ damage ตัวเดียวแต่พอได้งูกลับมาปุ๊บเนี่ย เหมือนมันจะตีแบบตีหมู่เลยนะครับการโจมตีจะกลายเป็นโจมตีแบบหมู่ นะฮะ โจมตี1ตัวนะครับ เท่าเดิมนะครับ 100% เท่าเดิมนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น 70% นะ เหมือน damage จะลดลง เหลือ 70% นะครับโจมตี3ครั้งเท่าเดิมแต่เหลือ 70% แล้วก็มอบสถานะความมืดกลืนกินให้เป้าหมาย3ขั้น นะฮะ แล้วก็ มอบ debuff ไฟแค้นให้ศัตรูทั้งหมดด้วย ถามว่าไฟแค้นมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไฟแค้นคือศัตรูทั้งหมดนะครับ ที่ได้รับ buff นี้ จะได้รับ damage ทางอ้อม 99% นะครับ เมื่อเริ่ม turn 99% ก็เหมือน damage 100% เลยเนาะ ค่อนข้างจะแรงนะครับแปลว่าไอ้ไฟแค้นนี่แหละมันคือ damage ที่เป็น damage หมู่นะครับก็คือโจมตีปกติจากอันเดิมแต่ได้รับไฟแค้นเพิ่มขึ้นมาด้วย นะครับเมื่อเราได้งูกลับมาแล้ว นะฮะ skill อาฆาตนะครับที่งูเพ่งเล็งตั้งแต่แรกที่เราเสกมาเนี่ย ก็คือทุกๆ 1% ของ HP ที่ลดลงนะครับของตัวนั้นนะครับ damage ที่ได้รับลดลง 1% นะครับ Damage ที่ทำได้ลดลง 1% นะครับพูดผิดแล้วก็ damage ที่ได้รับจะเพิ่มขึ้น 1% นะครับ ทุกๆ 1 1% ของ HP ที่หายไป แปลว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ skill เนี้ยนะครับ skill ที่2เนี่ยใส่ตัวไหนก็แล้วแต่ สมมุติว่าผมใช้ skill เนี้ย ใส่ โกเซนอีกฝ่ายนะครับ แล้วโกเซนเนี่ยเลือดหายไป 10%แปลว่าโกเซนเนี่ยจะทำ damage ลดลง 10%แล้วก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 10%เมื่อโดนโจมตี นะครับ พร้อมกับ skill ของพี่แกเนี่ยเวลาตีไปจะมีลดเกราะด้วย นอกจากพี่แกจะอ่อนแอลงจากการที่โดนลดเกราะแล้วเนี่ยยังมีโดน skill อาฆาตอีก ซึ่งแปลว่าอ่อนแอลงมากๆนะครับ แปลว่าน้องเนี่ยมาเพื่อทำให้อีกฝ่ายอ่อนแอ เต็มๆเลย ถามว่าเก่งไหมเก่งมากนะครับ ผมก็เล่นอยู่บ่อยๆนะช่วงเนี้ย นะฮะ ต่อไปนะครับ มาดูที่พิษกันนะครับ ว่าพิษของพี่แกเป็นยังไง ทุกๆการโจมตีที่เกิดขึ้นด้วยความสามารถของแม่งูนะครับ จะทำให้ศัตรูติดพิษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดา โจมตีด้วยงู หรือโจมตี skill 3นะครับ จะทำให้อีกฝ่ายติดพิษ นะครับ แล้วก็ เมื่ออีกฝ่ายได้รับ damage นะครับ ทางอ้อม นะแต่ละขั้นเนี่ยจะลดพลังป้องกันของศัตรูลง 10 หน่วยนะครับ ต่อขั้นถือว่าเยอะอยู่นะครับ อันนี้เป็นความสามารถของพิษ พิษมีผล 5 turn ซ้อนทับได้ไม่จำกัดขั้น ไม่จำกัดด้วยนะ แปลว่ามันจะลดเกราะไปเรื่อยๆ จนเหลือ0นะครับ แล้วพอเหลือ0ปุ๊บเนี่ย ไอ้ค่า critical ของเราเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับ เราก็จะมี cri damage ที่เป็น damage pure ๆเลยนะครับ พอเกราะอีกฝ่ายเหลือ0ปุ๊บอะจะตีติด cri แน่นอน นะครับ โดยที่ไม่ต้องมี critical อันนี้คือ damage ทางอ้อม นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของแม่งูนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของ skill ที่ 2 ที่เป็นงูหน่อยนะครับ เขาบอกว่างูเนี่ยนะครับจะไม่ได้รับการโจมตีใด ๆ และไม่สามารถควบคุมได้ เป็นเหมือน unit ที่ขึ้นมาช่วยโจมตี นะครับ เหมือนกับลงพวกข่าวลับอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ที่มีไอตัวที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะ แล้วก็ งูวิญญาณจะถูกอัญเชิญขึ้นมา ในจุดของ unit อัญเชิญ แล้วก็กรณีที่ unit อัญเชิญอื่น ๆอยู่ณจุดนั้น แล้วงูวิญญาณจะถูกอัญเชิญออกมา จำกัด อัญเชิญเก่าออกไปในทุกกรณี แปลว่าถ้าจะอัญเชิญงู ไอ unit อันเก่าเนี่ยจะหายไปนะครับโอ้โหมันล้างได้เลยเหรอ ไม่น่าเชื่อนะครับ มันล้างได้ มันล้าง unit เก่าออกไปหมดเลย แล้วก็อัญเชิญงูออกมา น่ากลัวนะ แล้วก็ status ของงูวิญญาณเนี่ยจะเท่ากับ status ของแม่งูนะครับ แล้วก็จะมีทุกๆครั้ง ที่ถึง turn เคลื่อนไหวของงูวิญญาณ งูวิญญาณจะโจมตีใส่ศัตรู ที่ได้รับสถานะอาฆาตนะครับก็คือที่ถูกเพ่งเล็งไว้นั่นแหละนะครับด้วย damage ทางอ้อมด้วย damage ปกตินะ damage 200% นะครับแล้วก็มอบไฟแค้นให้กับศัตรู1 turn นะฮะแค่เฉพาะตัวที่โจมตีนะ อันนี้คืองูที่ถูกอัญเชิญนะครับแล้วก็เมื่องูที่ถูกอัญเชิญมานะครับ งูจะได้รับ turn ทันทีนะครับก็คือใน turn ที่อัญเชิญออกมาเนี่ยมันจะได้รับ turn โจมตีทันทีเลยนะฮะ แล้วก็เมื่อศัตรูที่ได้รับ buff อาฆาตเคลื่อนไหวงูวิญญาณจะได้รับ turn ทันทีแปลว่าต่อให้พี่แกได้ turn หรืออะไรก็แล้วแต่นะ งูจะไปตีตัวนั้นทันทีเลยซึ่งเป็นตัวที่ดีมาก นะครับถ้าเรารู้ความสามารถนี้ งูวิญญาณเคลื่อนไหวเสร็จแล้วจะเร่งเกจการเคลื่อนไหวแม่งู SP 30% เอาไว้สำหรับแบบ หยุดตัวเร่งอ่ะ มันเอาไว้หยุดตัวเร่งได้อ่ะ นะครับ ถือว่าถ้าเรารู้ความสามารถนี้เนี่ยบอกเลยนะเล่นแม่งูเก่งขึ้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูมิตามะกันนิดนึงนะครับก่อนที่จะมาวิเคราะห์กันนะครับมิตามะของพี่แกเนี่ยสามารถใช้เป็นอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับแม่งูแล้วเล่นได้หลากหลายมากๆนะครับ ถ้าเราจะเล่นแม่งูนะ ที่เขาเล่นกันบ่อยๆเนี่ยจะเป็นแมวกวักใช่ไหม จริงๆแล้วมิตามะอันเนี้ยก็เล่นได้นะครับถ้าโจมตีธรรมดาจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับทีมก็เล่นได้แต่ส่วนใหญ่แม่งูจะใช้ skill 3ด้วยเนาะถ้าจำเป็นนะครับ มิตามะอันนี้ก็ดีนะครับดีสำหรับแม่งูเหมือนกัน สำหรับใครที่แบบไม่ fix มากเพราะว่า damage ของพี่แกเป็นทางอ้อมอยู่แล้วแล้วก็มีลดเกราะนะครับเป็นตัวละครที่ใช้ความสามารถล้วนๆเพราะงั้นมิตามะแทบไม่จำเป็นมาก และแถม damage เป็น damage ทางอ้อมอีกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมิตามะที่น่าสนใจ นะฮะ ต่อไปนะครับมีอะไรอีก กระดูกขาวก็น่าสนใจ จะเพิ่ม damage ให้แม่งูได้อีกนะครับซึ่งผมมองว่าโอเค นะฮะ ต่อไปนะครับมีอะไรอีก อันนี้ลูกเต๋ายังนะครับฟีนิกซ์ก็ดีนะเอาจริงฟีนิกซ์ก็ดีนะเพราะว่าฟีนิกซ์เนี่ยมันจะเพิ่มเลือดด้วยใช่ปะเพิ่ม max เลือด damage 20% หูยถือว่าเยอะมากนะ ถ้าแม่งูเล่นฟีนิกซ์นี่คือตอน late game นี่คือโคตรโกงเลย นะครับโกงมากๆนะฮะ มิตามะอันนี้ก็พอใช้ได้ เหลืออะไรอีก ที่น่าสนใจ ยักษ์แดงนะครับยักษ์แดงนี่จะทำให้เราได้ turn บ่อยแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายติดพิษแล้วอ่อนแอได้เร็วมากถ้าได้เล่นยักษ์แดงนะครับแมวกวักก็โอเค นะครับ เพราะว่ามันได้ทั้งเกาะด้วยเนาะหรือว่าเราจะเล่นพวกยักษ์แดงอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่อันเนี้ยเข้าไปสัก2เม็ดอย่างเงี้ยเพื่อเอาเกาะก็ได้ นะครับอยู่ที่ว่าเราอยากได้ความสามารถแบบไหนนะฮะ จีโซก็พอได้นะครับมีอยู่ประมาณเท่านี้ที่แนะนำนะครับหลักๆเลย นะฮะ เรื่องมิตามะ จบกันก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมาวิเคราะห์แม่งูหน่อยว่าเก่งยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ดูว่าพี่แกเล่นประมาณสไตล์แบบไหนนะครับ
氷雪が溶けてしまうその時までそばにいるから。
วิเคราะห์การเล่นของสไตล์ของแม่งูนะครับ พี่แกมีไว้เพื่อทำอะไรนะฮะหลักๆเลยนะเป็นตัวที่เอาไว้จ้องฆ่าหนึ่งตัวนะครับเอาไว้ fix ค่า ไม่อยากให้ตัวนั้นเล่น นะครับ ไม่อยากให้โดน เล่นเกต ไม่อยากให้โดนฮิว นะครับเอาไว้เพื่อฆ่าหนึ่งตัว ค่อยๆต่อต่อต่อแล้วฆ่า นะครับอยากฆ่าตัวไหนก็คือเล็งตัวนั้น หรือว่าจะเอาไว้ขัด combo อีกฝ่ายก็ได้สำหรับตัวที่ชอบเร่งโดนเร่งบ่อยๆอย่างเงี้ยไปจ้องตัวที่ไม่อยากให้เล่นก็คือไม่ได้รับการแบบเร่ง turn นะครับยิ่งช่วงนี้มีไทชะเข้ามานะครับ ตัวเร่ง turn อย่างนั้นนะครับเพราะว่าแม่งูเนี่ยดีมากๆเลยนะฮะที่จะไปขัดการเร่งของไทชะได้ นะครับแล้วก็ตัวเร่งอื่นๆด้วย speed ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับเพราะว่าเป็นตัวเปิดก่อนจะทำให้อีกฝ่ายเล่นได้ยาก นะฮะพร้อมกับมีเร่ง speed ในตัวเมื่อถึง turn ตัวนั้นด้วยถ้าตัวนั้นเป็นตัว speed เนี่ย ก็จะเล่นได้เร็วใช่ไหมแต่ว่าเมื่ออีกฝ่ายเล่นได้เล่นปุ๊บพี่แกก็จะเร่ง turn กลับมาได้เล่นต่อ นะครับเป็นตัวที่ตามล้างแค้นจริงๆนะครับสมแล้วที่พี่ที่มาใน concept แบบ สายล้างแค้น นะฮะ โหดมากเรื่อง damage ลดเกราะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบไหน โกงทั้งนั้นเพราะว่ามีลดเกราะอยู่นะครับเป็นตัวที่ตัวหนึ่งที่ถือว่าโกงมากๆใน meta นะฮะโอเคต่อไปนะครับ ลองใช้จริงกันนะครับว่าเดี๋ยวผมจะไปทดสอบใช้ ในโหมดนี้กันนะครับขอตัวที่ เก่งๆหน่อยขอทีมที่ถึกๆนิดนึงนะครับ จะได้เห็นผล ทีมนี้ละกันนะครับทีมนี้ละกันรู้จะทีมนี้ไม่ค่อยมี damage เลยเนาะ ผมจะเล่นแม่งูให้ดูตัวเดียวนะครับเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ตัวนี้อีกฝ่ายมีคิโยใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาต้านนิดนึงจะได้ไม่ขัดจังหวะ นะครับประมาณนี้ละกัน ไป โอเคนะครับ สมมุตินะครับว่าผมเนี่ยไม่อยากจะให้แม่งูอีกฝ่ายเล่นนะครับ ผมก็จะจ้องอาฆาตก่อนเลยใช้ skill 2นะครับเล็งที่แม่งูอยากให้ตัวนี้ตายก่อน นะครับเล่น combo กับพี่ดุกนี่โหดมากๆเห็นปะพอเชิญงูมาปุ๊บงูได้เล่นเลยงูตีไปเลยหนึ่งทีนะครับแล้วก็ได้แรงอาฆาต เป็น stack รูปหน้างูสีม่วงๆอยู่ด้านบนนะครับอันนั้นจะเป็น damage ทางอ้อม เดี๋ยวเราดูแม่งู
も愛に狂う
อู้แข็ง แข็ง
悪
ตีไปหนึ่งทีเห็นปะ พอได้อีกฝ่ายได้ turn ปุ๊บงูจะตามได้ turn ทันทีนะครับ งูจะได้เล่นทันทีเห็นปะพอแม่งูตีปุ๊บงูเราก็ตีกลับทันที นะฮะอ่ะ มาดูกันเดี๋ยวผมจะโยน turn ให้กับแม่งูต่อ แล้วเราก็จะใช้ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวหรือหมู่ก็จะได้ลดเกราะทั้งนั้นนะครับแต่ผมจะใช้ skill 3เพราะว่าไฟเหลือแล้วก็มันตีหลายทีจะได้ ลดเกราะเยอะๆนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ damage น้อยมากเห็นปะแต่ว่า ทำไมอีกฝ่ายเลือดลดเยอะจัง แล้วก็จะมีลดเกราะไปเรื่อยๆเห็นปะมันมี stack อยู่นะครับพอถึง turn อีกฝ่ายปุ๊บ เขาจะได้ โดน damage ทางอ้อมด้วยนะฮะ โอเคนะครับผมจะตีไปทางอื่น ซึ่ง combo ที่ผมเล่นเนี่ยก็คือให้แม่งูเปิดเพื่อไปลดเกราะอีกฝ่ายแล้วก็เอาพี่ดุกเนี่ยฟาด เพื่อเก็บหนึ่งตัว แบบนี้ เป็นต้นแล้วงูก็จะกิน พอกลับมาปุ๊บเราจะได้ stack ของตัวนั้นอีก 40% นะฮะ โอเคนะครับอันนี้คือวิธีการเล่นของผม อ่ะอันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างนะที่เราเล่นกัน เก็บไว้หนึ่งตัว
止まれ。
ปึ๊บ
冬の厳しさ味わいなさい。
หลังจากที่แม่งูได้งูกลับมาแล้วหลังจากที่ฆ่าตัวนั้น จะเป็นยังไงนะครับคือการโจมตีของพี่แกจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย นะครับตรงที่ว่าจากตีเดี่ยวเมื่อกี้จะกลายเป็นตีหมู่ทันทีนะครับ ก็คือตีหนึ่งตัวนั่นแหละเราจะมอบแรงอาฆาตให้อีกฝ่ายด้วยทั้งหมดเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เอ้ามีโล่ <laughs> ไม่เป็นไรครับมีโล่ เดี๋ยวลองใช้ skill 3ดูโอเค ยูกิทำงานดีมาก เดี๋ยวผมจะใช้ skill ที่3นะครับใส่ตัวนี้นะครับ เซเมดูนะตีเซเมปุ๊บเห็นปะ และทุกตัวเนี่ยจะได้รับอาฆาตหมดเลยเห็นปะที่เป็นรูปงูสีม่วงๆนะครับ นี่คืออาฆาตของทุกตัวที่ได้
私、
3ขั้น
頑張るから。
นะฮะ สุดยอดมาก นะครับพอเล่นกับดุกปุ๊บเนี่ย เห็นปะมีโดนลดเกาะมีนู่นมีนี่โหดมากๆเลยนะครับอ่ะควรต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ damage ไม่แรงนะครับแต่ว่า stack ได้มากขึ้นเห็นปะ อุ้ยดู damage ดิ เดี๋ยวพอถึง turn จะรู้ว่าโหดมากๆนะฮะ
みんなは守る。
ปึ๊บโอเค อันนี้เราจะยังไงดี กด buff ไปก่อนกันตายนะครับ
放っておしまい。
อุ้ยตีธรรมดา ประมาณนี้นะครับ เราอยากจะฆ่าตัวไหนแล้วก็ใช้ skill ไปต่อเนื่องได้เลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ได้งูมาแล้ว skill พี่แกจะแรงมากๆนะครับ ตีภายใน 2-3 turn เนี่ยอีกฝ่ายรับไม่ไหวแน่นอนนะครับซึ่งหมายความว่าไงหมายความว่า ถ้าหากว่าเราเนี่ย นะฮะเล่น ยิ่งใส่ skill นะครับอีกฝ่ายยิ่งจะทนไม่ไหวเพราะว่าด้วยความที่ว่าโดนลดเกราะ โดนลด damage โดน damage ทางอ้อมโดนในหลายๆอย่างนะครับแม่งูนี่ถือว่าเป็นตัวที่ จัดนะครับแล้วก็เก่งมากๆนะฮะ โอเคนะครับ skill ก็จะประมาณนี้ตอนเล่นจริง นะครับเดี๋ยวได้รู้กันว่าเก่งแค่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่เล่นแม่งูอยู่ก็อย่าลืมมาแชร์กันว่าเก่งหรือไม่เก่งอะไรยังไงนะครับ นะฮะไว้วันนี้พอแค่นี้ละไว้เจอกันบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ